คือผลของมาตรการเนี่ย มันจะเกิด สาม แบบพร้อมกัน อันนี้เราเราประเมินตั้งแต่วันวันจันทร์แล้วนะตั้งแต่วันก่อนหน้านั้นแล้วว่า ถ้าเกิดใช้เกณฑ์นี้มันจะเกิด สาม อย่างขึ้นมา คือ หนึ่ง ปริมาณการซื้อขายของตลาดโดยรวมจะลดลงทันทีนะครับ เมื่อวานนั้นก็ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท อันที่สอง ฝรั่งเนี่ยจะ net sell น้อยลง ทันทีเหมือนกัน นะครับ ก็พลิกมาเป็นบวกนะครับ อันที่สามก็คือ ปริมาณการซื้อขายของทุนรายย่อยจะ net buy น้อยลง ก็เหมือนกันฮะ ก็ก็ลงมาจริงๆ เพราะว่า ฝรั่งเองเนี่ยที่ซื้อขายน้อยลง มันก็มาจากเรื่องของการทำการ short นะครับ อาจจะ short ได้น้อยลง เพราะมันใช้ uptick อยู่นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือส่วนรายย่อยจะต้องซื้อน้อยลง เพราะว่ารายย่อยเนี่ยอาจจะส่วนของพวก High Frequency Trade เนี่ยก็มักจะปรากฏในในส่วนนี้ รวมถึงการ short sell ด้วยก็จะปรากฏในส่วนนี้บางส่วนด้วย เพราะเนี่ยรายย่อยก็จะลดลง ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นเป็นเป็นวันที่ใช้วันแรกแล้วก็เกิดผลจริงๆ ตลาดหุ้นจะไปได้หรือไม่ได้นะครับ มันจะอยู่ที่ในเรื่องของตัว ปัจจัยพื้นฐานจริงๆนะครับ ปัจจัยพื้นฐานจริงๆว่าตลาดเองมีปัจจัยเอื้อหรือเปล่า เพราะว่าการใช้กฎที่บอกมาเนี่ยมันเป็นแค่ผมใช้คำว่าเป็นการแค่เบรกเกมเฉยๆ คือตอนนี้ตลาดลงได้หนึ่งตลาดลงเพราะหนึ่งนโยบายรัฐบาลกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลคือเรื่องของคดีความ ข้อที่สองเรื่องของในตัวของภาค real sector ของเราเองเนี่ยมีปัญหา และข้อที่สามก็คือว่าการเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้น นะครับ อย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพวก program trading พวก short sell พวกนี้นักลงทุนบางกลุ่มเอามาใช้เป็นประโยชน์ มันก็ทำให้หุ้นเนี่ยแทนที่มันจะลงเพราะว่าสองข้อแรก มันกลายไปลงเพราะข้อที่สามด้วยคือคนใช้ข้อมูลเหล่านี้มาทำร้ายตลาดหุ้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตลาดจะกลับตัวไปได้จริงๆเนี่ยสามข้อนี้ต้องลดลงไปจริงๆครับ ซึ่งการใช้เกณฑ์ที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการแก้ในเรื่องสามข้อนี้อย่างจริงจังครับ ผมบอกเลยปัญหาของตลาดหุ้นไทยอ่ะ มันคือเรื่องความเชื่อมั่นเป็นหลักเลยครับตอนนี้คือคนไม่เชื่อ หรือแม้กระทั่งการใช้ Uptick เมื่อวานนี้เนี่ย โดยหลักการในตามทฤษฎีเนี่ย คนต้องเชื่อเห็นฝรั่ง net buy คนต้องเชื่อ แต่ปรากฏว่าคนก็ไม่เชื่อครับวันนี้กลับมาขายต่อ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เรียกว่า ถ้ายังทำให้นักลงทุนเนี่ย เชื่อมั่นไม่ได้หรือเชื่อไม่ได้เนี่ย ผมว่าแรงซื้อยังไงก็ไม่ไม่มาครับแล้วตลาดตอนนี้เป็นขาลงครับถ้าเกิดไม่ได้มี ตัวแปรสำคัญที่มากระชากใจนักลงทุนเนี่ย ผมว่ามันก็จะ rebound แล้วลงต่อ rebound แล้วลงต่อ นะครับมันจะเป็นรูปแบบนั้นจนกว่า แรงขายจะหายไปหมดเลยอ่ะ เมื่อนั้นน่ะหุ้นถึงจะเริ่มเด้งได้ อะไรเป็นตัวแปรที่ทำให้คนเนี่ยกลับมาซื้อหุ้นจริงจัง ไม่ใช่แบบซื้อแบบ Technical Rebound ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นจะวกตัวกลับได้ ก็ต่อเมื่อตัวแปรนั้นๆน่ะมันให้ผลแบบเลวร้ายที่สุดต่อตลาดหุ้นครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเกิด สอง อย่างพร้อมกันคือ ตลาดต้องลงแรงมากๆ แล้วก็มีอะไรบางอย่างเข้ามา มา มาประคองอะ เพราะฉะนั้นถามว่าจุดต่ำสุดสำหรับผมเองนั้นถือว่ายากครับ
ค่ะ
เพราะเอา เอาตัวคูณอะไรก็ตามเนี่ยมาคูณ พี อี เอากำไรมาคูณ พี อี เปิด Technical ดูกราฟ เปิด Elliott Wave เปิดอะไรเนี่ย มันบอกได้แค่ว่าดัชนีอะมันจะลงไป พันสองร้อย แต่มัน มันตอบไม่ได้ว่าลงแล้วเนี่ยมันหยุดที่จุดไหน มันพร้อมหยุดได้ทุกจุดแหละนะครับ